โจโกเมซลงเล่นเพียง สิบห้า นาที นับตั้งแต่ เลสเตอร์ เยือนแอนฟิลด์ครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ด้วยความพ่ายแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้เขาไม่มีโชคและเวลาเล่นเกม นักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีลงเล่นไปแล้ว สิบสอง นัดในฤดูกาลนี้หลังจากได้รับบาดเจ็บที่เข่าอย่างรุนแรง แต่มีเพียง สี่ คนเท่านั้นที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง ตำแหน่งของเขาในลำดับรองจากเวอร์จิล ฟานได โจโกเมซและอิบราฮิมาโคนาเต้นั้นชัดเจน เนื่องจากเขาไม่มีโชคและเวลาจำกัดที่ลงเล่นเกมต่อๆไป การแข่งขัน เอฟ เอ คัพกับคาร์ดิฟถูกมองว่าเป็นโอกาสในอุดมคติสำหรับโกเมซ ที่จะวางเครื่องหมายแต่กลับกลายเป็นว่า โควิดทำเขา ออกจากการแข่งขัน ในขณะที่ฟานไดและโคนาเต้ได้รับการลงเล่น เจอร์เก้นคล็อปยอมรับว่าโชคไม่ได้เข้าข้างโกเมซแต่ประวัติศาสตร์เมื่อไม่นานนี้บ่งชี้ว่า เวลาของเขาอาจใกล้เข้ามาทุกที เขาแค่ต้องเตรียมพร้อมเมื่อถึงเวลานั้น โชคไม่ดีสำหรับโจอี้อย่างแน่นอน เมื่อโจอี้เล่นให้กับเรา เขาเล่นในระดับสูงอย่างต่อเนื่องอย่างไม่น่าเชื่อ หนึ่งในเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ดีที่สุดในอังกฤษอย่างแน่นอน คล็อปกล่าว แต่แล้วอาการบาดเจ็บใหญ่ก็เข้ามา และอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆตามมาด้วยโควิดมาในเวลาที่แย่มาก แน่นอนว่าจะต้องเล่นกับคาร์ดิฟนั้นจะช่วยให้ได้จังหวะ ได้รับโมเมนตัมบ้าง แต่เขาเล่นไม่ได้ เพราะโควิด มันยากสิ่งเดียวที่ฉันสามารถพูดได้คือมีสิ่งที่ยากลำบากกว่าการเป็นผู้เล่นในทีมในช่วงเวลานี้ของลิเวอร์พูล มีหลายสิ่งที่ยากกว่านั้นในโลก และคำตอบเดียวในวงการฟุตบอลคือคุณต้องต่อสู้ผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ และคุณพร้อมสำหรับเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไป บ่อยครั้งเกินไปที่เรามีเซนเตอร์ฮาล์ฟเพียงคนเดียวหรือไม่มีเลย ดังนั้นเราจึงไม่สามารถโต้ตอบในแบบที่ต่างออกไปได้ แต่คุณภาพของเด็กๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชัดเจนว่าเล่นฟุตบอลได้ไม่เพียงพอในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา เป็นเรื่องเหลือเชื่อ การมีเขาในการฝึกซ้อมแสดงให้เห็นว่าเรามีทีมคุณภาพสูงในขณะนี้ ถ้าคนอย่างโจเล่นแค่ สิบห้า นาทีตั้งแต่เลสเตอร์ มันก็บอกทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่ดีสำหรับนักเตะ ผมเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับมัน แต่โจทำให้มันเป็นมืออาชีพจริงๆ และยังรู้ว่าเขา อย่างอายุน้อยและจะดีขึ้นในอนาคตในช่วงเวลานี้แน่นอนว่ายากกว่าความยากลำบากนี้การต่อสู้แย่งตัวจริงของเซนเตอร์แบ็กในทีมลิเวอร์พูลตอนนี้นั้นต้องบอกว่าลำบากสำหรับโจโกเมซเป็นที่สุด พวกเราเคยรับรู้มาจดจำชื่อของเซนเตอร์แบ็กคนนี้ทำงานหนักผ่านฤดูกาลที่น่าจดจำ ผนึกกำลังป้องกันร่วมกับเวอร์จิลฟานไดภาพที่เราเคยเห็นเขาจับคู่กันฟานไดอย่างเข้าขารู้ใจคนหนึ่งเร็วอีกคนหนักช่างสอดประสานกันอย่างแข็งแกร่งเดอะคอปไม่มีใครลืมว่าเด็กหนุ่มคนนี้เคยทำงานหนักจนทำให้แอนฟิลด์แข็งแกร่งอย่างภูผากลับกลายมาวันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนโลกเปลี่ยนตัวของเขา นั้นไม่เคยเปลี่ยนไปแค่หน้าที่ของเขาที่เคยยืนหนึ่งวันนี้กลับกลายเป็นระดับที่สี่ที่มาจำกัดเวลาและความโชคร้ายพิษภัยโควิดคอยมากั้นเวลาที่เฝ้ารอคอยในการได้รับโอกาสลงสนามคอยมาลายหายไป ไม่ว่าจะอย่างไรข้อจำกัดต่างๆพวกเรารู้ว่านายก้าวข้ามมันมานักต่อนักสถานการณ์ของการกลับมาลงสนามอาจจะไม่ค่อยเป็นใจ ต่อนักเตะคนนี้ แค่เพียงต่อสู้ฝ่าฟันกับช่วงเวลาที่ยากลำบากแล้วมันจะผ่านไปโจโกเมซ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟัง ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับกับเรื่องราวที่ต้องลำบากในการแย่งตัวจริงที่แอนฟิลด์กับเซนเตอร์แบ็ก ในทีมลิเวอร์พูลฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆหรือว่าคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องพรานหงส์นะครับพรานหงส์ส่องกีฬาส่งถึงคุณวันนี้พรานหงส์ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ